ตัวที่4นะก็คือเป็นเรื่องของการวางแผนการลงทุนนะ กำหนดจำนวนทุนที่ต้องการลงทุนในธุรกิจนะประเมินโอกาสหลายบริษัทพอมีเงินเข้ามามีรายได้เข้ามา มีหลายๆอย่างเข้ามาที่เป็นตัวเงินเนาะ ก็จะแบบเขาเรียกว่ากอดเงินสดไว้กับตัวเอง หรือว่าฝากธนาคารไว้แต่บางบริษัทมองว่าถ้าไปซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์เป็นสินทรัพย์ของบริษัทนะขององค์กรก็จะเป็นการเพิ่มการลงทุนอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่เป็นการแบบซื้อขายในเรื่องของอุปกรณ์เรื่องของผลผลิตเรื่องของการบริการเท่านั้นที่จะได้เม็ดเงินมาแต่ก็จะต้องหาวิธีการเพิ่มทุนหรือว่าการลงทุน ในตัวการอื่นๆหรือตัวรายการอื่นๆนะเพื่อให้เกิดการขยายกิจการหรือขยายธุรกิจเพิ่มขึ้นนะเช่นเขาบอกว่าการขยายความสามารถในการผลิตนะการอัปเกรดเทคโนโลยีหรือว่าการเข้าสู่ตลาดอันนี้ก็คือถือว่าเป็น ลักษณะการลงทุนอย่างหนึ่งคือการลงทุนเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือ ก็จะเหมือนกับการลงทุนในเรื่องของคนนะคะ เช่นเราบอกว่าเราอยากได้พนักงานที่มีความสามารถมีความเก่งเฉพาะด้าน นะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเราก็ต้องลงทุนถูกไหมคะ ถ้าเราไม่ไปพัฒนาเขาเราก็ต้องหาคนที่เข้ามาในตำแหน่งนั้นๆที่มีความสามารถและเราสามารถมี ศักยภาพในการจ่ายเงินเขาได้นะคะก็จะเป็นอย่างหนึ่งในการลงทุนนอกจากในส่วนของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับบริษัทแล้วก็ทำให้บริษัทมีสินทรัพย์ในการเติบโตได้นะบางคนก็เอาไปลงในหุ้นหรือบางคนก็เอาไปลงในทุนต่างๆหรือว่าไปซื้อ ที่ดินไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่เกี่ยวข้องเพื่อขยายกิจการในอนาคตขยายตลาดพื้นที่อื่นๆนะคะ ตัวที่5นะคะก็คือเรื่องของการวางแผนภาษีอากรนะคะ ต้องบอกว่าถ้าเราทำธุรกิจนะคะเรามีรายได้ เราก็ต้องจ่ายภาษี นะคะเรามีรายได้ต้องจ่ายภาษีเพราะดังนั้นเราก็ต้องวางแผนว่า ใน1ปีของเราหรือในแต่ละครั้งที่เราทำธุรกิจเนาะ สิ่งที่เราจะต้องจ่ายไปด้วยนะก็คือเรื่องของภาษีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางมาตรการหรือว่าออกแบบในส่วนของแผนว่าการวางแผนของเราเนี่ยเราในแต่ละปีเอาง่ายๆสมมติตัวอย่างในแต่ละปีเนี่ยต้องเสียภาษีเท่าไหร่นะที่เราเก็บผ่าน โดยการส่งไปยังสรรพากรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางบริษัทเขาก็จะมีการจ้างบริษัทที่มาทำเรื่องของภาษีทำแวตเรื่องของการเก็บตรงนี้ให้นะคะเราก็ต้องมีแนวทางว่าในแต่ละปีเนี่ยต้องการเงินค่าภาษีที่เราบริหารจัดการเนี่ยเอาไว้เท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าถึงเวลาแล้วเราไม่จ่ายภาษีมันก็จะเป็นปัญหาทางการกฎหมายถูกไหมคะมีเรื่องของ ระยะสั้นระยะยาวต่างๆเพื่อป้องกันนะคะในประเด็นที่มันเกี่ยวข้องทีนี้ ในส่วนของภาพรวมตรงข้อ5ค่ะนิสิตลองดูนะคะว่าการวางแผนทางภาษีอากรนะคะ เมื่อกี้ที่อาจารย์ยกตัวอย่างว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำธุรกิจเนาะเรามีรายได้เข้ามาเนี่ยเราต้องรู้ว่าต้องเสียภาษีแบบไหนเราเป็นนิติบุคคล เราต้องเสียภาษีแบบไหนและเราก็ผลิตสินค้าแบบไหนเพราะการผลิตสินค้าแต่ละประเภทมันจะมีการเสียภาษีที่ไม่เหมือนกันหรือแตกต่างกันหรือเราผลิตสินค้าแล้วส่งออกการเสียภาษีอากร การเสียภาษีก็การเสียศุลกากรพวกนี้เราจะต้องมีการกำหนดหรือว่าหา ระเบียบมาอ่านหากฎหมายมาอ่านอันนี้ต้องวางแผนให้ดีว่าปีนึงต้องเสียภาษีเท่าไหร่ในเรื่องไหนบ้างแต่ละภาษีมีการจำแนกแบบไหนให้เราต้องได้ศึกษานะ ในประเด็นที่6นะคะประเด็นที่6ก็คือในเรื่องของการตรวจสอบและการประเมิน ถ้านิสิตสังเกตนะคะว่าใน2เรื่องนี้ก็คือตั้งแต่เรื่องการผลิตใช่ไหมคะกับเรื่องในเรื่องของการวางแผนทางการเงินกับบริหารความเสี่ยง มีคล้ายๆกันก็คือเรื่องของการตรวจสอบ นั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่าไม่ว่าเราจะทำงานลักษณะแบบไหนก็ตามอะค่ะ ท้ายที่สุดแล้วอะถ้าเราขาดเรื่องการตรวจสอบการประเมินผลจากที่เราทำงานไปเนี่ย เท่ากับว่าเราอะปล่อยไปเลยแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับธุรกิจของเราหรือไม่รู้เลยว่าในแผนทางการเงินของเราเนี่ยมันมีปัญหามีรอยรั่วตรงไหนนะคะเราจะรู้ทันทีหรือว่ารู้หรือไม่หรือว่ารู้อย่างไรว่าเราต้องปรับแผนการเงินของเราไหม เพราะบางคนเข้าใจว่าฉันยังมีงบอยู่ฉันยังมีเงินอยู่ฉันยังมี เขาเรียกว่า กำลังในการที่จะเอาไปใช้จ่ายได้แต่ลืมมองดูลืมตรวจสอบดูว่าเอ้ย เราเนี่ย อาจจะบริหารจัดการธุรกิจของเราอีกไม่เกิน5ปี นะยิ่งในยุคนี้เนาะ เราจะบอกว่าเรามีคู่แข่งเยอะมีสินค้าออกมาหลากหลายมีลักษณะการบริการที่แต่ละคนก็มืออาชีพ มันก็จะมีคู่แข่งทุกๆรูปแบบในทุกๆปีหรือว่าทุกๆเวลานะดังนั้นถ้าเราไม่มีการตรวจสอบเลยว่าของเราเนี่ยอยู่ระยะไหน ระยะต้องปรับปรุงอีกเมื่อไหร่นะปรับปรุงผลงานแล้วให้เกิดเงิน ปรับปรุงแผนการเงินให้เกิดผลงานจะปรับปรุงเมื่อไหร่ ถ้าเป็นองค์กรเท่าที่อาจารย์ได้อ่านศึกษามาเนาะองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยนะคะ ทุกไตรมาส3 เดือน 3 เดือนตรวจสอบตลอดแล้วรายเดือนล่ะก็คือตรวจการเงินก็คือมีหน้าที่ตรวจอยู่แล้วถูกไหมคะทุกเดือนทุกเดือนอยู่แล้วแต่3 เดือนนี่คือยังไงต้องตรวจ ผู้บริหารหรือว่าทั้งองค์กรที่เกี่ยวข้องกับในการวางแผนทางการเงินก็ต้องมานั่งดูกันว่าเอ้ย เรามีตรงไหนที่เกิดรอยรั่วไหมหรือมีอะไรที่มันจะเป็นจุดชนวนเหตุจุดเสี่ยงไหมหรืออะไรบ้างที่เราควรจะปรับตามแบบไหน ปรับตามสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้น เพราะบางทีบางอย่างเนี่ยเราแบกรับหลายๆอย่างเช่นความเสี่ยงอะไรที่มันเกิดขึ้นหรือความผันผวนที่มันเกิดขึ้น หรือบางคนเนี่ยนะซื้อขายต่างประเทศเนี่ยส่งออกนำเข้าเนี่ยการเห็นเรื่องของเรทอัตราเนี่ยนะคะเงิน ต่างๆที่เป็นแลกเป็นสกุลแบบนี้ก็จะมีผลต่อการทำธุรกิจของเราเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ตรวจสอบไม่วางแผนและไม่ประเมินสถานการณ์อาจจะนะคะอาจจะเกิดความเสี่ยงที่มันมากขึ้นจนกว่าเราจะรับมือได้นะคะ